SiamParagon ยินดีที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของงานสุดยิ่งใหญ่นี้เราเป็น
ครั้ง
destination ปรากฏการณ์ครั้งใหม่ที่ SiamParagon กับงาน Amazing Thailand Mid Autumn Night พระจันทร์สานสัมพันธ์ไทยจีน SiamParagon ร่วมกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยและพันธมิตรอื่นๆอีกมากมายร่วมกันเฉลิมฉลองเทศกาลไหว้พระจันทร์นั้นยิ่งใหญ่
อัน ไหว้ สยาม มา ที่พาร์คพารากอน SiamParagon ค่ะ
โดยภายในงานนี้ได้เชิญเซเลบริตี้ชาวจีนชื่อดัง Luo Yunxi เอาใจแฟนๆทั้งชาวจีนและชาวไทยมีกิจกรรมพิเศษทำขนมไหว้พระจันทร์ร่วมกับเชฟชุมพลและนอกจากนี้ยังมีศิลปินชาวไทยใหม่ดาวิกาและต้าห์อู๋ที่มาร่วมเฉลิมฉลองพร้อมกันภายในงานนี้อีกด้วยค่ะ
มา โดย และ ที่
และนอกจากนั้นที่พิเศษไม่แพ้กันก็จะเป็นการแสดงจากฝั่งชาวไทยและฝั่งชาวจีนกับความสัมพันธ์ของทั้งสองประเทศที่ใกล้ชิดมาอย่างช้านานค่ะ
ค่ะ เหมือน
และภายในงานนี้นอกจากจะมีสื่อจากทั้งสองประเทศแล้วยังมีอินฟลูเอนเซอร์ชาวจีนมาร่วมกันกว่า100 ภายในงานยังมีขนมไหว้พระจันทร์จากหลากหลายแบรนด์ทั้งยังมีส่วนของเวิร์กที่ให้ผู้ร่วมงานสามารถเรียนรู้วัฒนธรรมต่างๆ
และ และคน อีก ช็อป